ไอ้กูเป็น Shark Tank ไอ้เหี้ยนักธุรกิจมาแล้วไอ้น้องชาย
พูดดีกว่า พี่เมอร์พี่เมอร์ฮาบาร์
ไอ้เหี้ยคิดที่ย่างตัวกูไปเล่นแล้วอย่างนั้นเหรอ
นี่
มันไม่เล่นโจ๊กเกอร์อะเต้นตัวแรกอะ
เดี๋ยวยกเกอร์
เล
ไม่ได้เลวที่สันดาน นี่กูเป็นนี่ดีกว่า รอ
เต้นมันเป็นอะไรวะกัปตันแพเน็ต
ไอ้เหี้ยมันคือใครวะไอ้เหี้ย
ไม่มีส่วนไหนเหมือนเลยกูก็อยากพูด
โอเคงั้นกูคือกัปตันแพลเน็ต
เฮ้ยเคี้ยวอ่าโอ้
หมุนเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์นี่ไง
รู้สึกเท่กูแล้ว
เออ
ไปได้น้อง
เออ
เฮลิคอปเตอร์ลง
โอ้ยอย่างนี้ต้องเล่นเต็มไฟ
อุ้ยหล่น เหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยใครมันโยนเหี้ยอะไรมาหากู
โยนเลย เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
หาอาวุธกลัว
อย่าบอก
อาวุธก่อนก็ได้หาอาวุธก่อน
อ้าวอ้า
ไปไปแล้วหนุ่มบ๊ายบาย
ว ลอยลิ้วปิวฟ้า
เฮ้ยเก็บอาวุธของ
ลูกลูกประคำลูกประคำ
เฮ้ยพวกอ้าอยู่ๆก็ตกลงเอือ
กู
อย่าอย่าปอนอย่า
เอาอยู่ๆก็
อ่าไปเลยเออ
นี่หัวอีกตัวนึง
โอ้
โนโนไม่สามารถ
มันจะโอ้ยเหี้ยเอือตาย
นี่กินแล้ว
อ้าปอนหยิบอาวุธก่อนเออ ลอยมาแล้วไอ้น้อง
เฮ้ยหลบ ให้ปล่อยแบบคนดูดิ นั่นสิ
คนนู้นมันนิ่งแปลกๆ
อย่า อย่าอย่าอย่ามายุ่งกับท่านปรมาจารย์นี่ไง
โอ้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  โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยปิวแล้ว
ลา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 
ไปเลย
ลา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 
ไอ้ปอมยังไม่ตายเหรอเลือดแม่งจะหมดหลอดอยู่แล้วสกิดมันอีกทีมันก็ตายแล้วมั้ง
ลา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 
เฮลิคอปเตอร์
อุ้ยปิวปิว
เฮลิคอปเตอร์ไอ้น้อง
โอ้เฮลิคอปเตอร์
เออ
นี่ไง
โอ้โอ้พี่มือฮาบาร์
ไอ้เหี้ยปอนอ้าว
โอ้ยปิวปิว
อย่าคิดว่าจะรอดไม่ได้ลูกประคำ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  ลูกประคำลูกประคำ
เออ
อุ้ยเกี่ยวผิดพลาดนี้เดี๋ยว
อ้าว มันพันอย่างนั้น
เอาละ วันวีวัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
One v one situation
เฮียเออ
อ้าว
หมดเลย
จบเลย
พี่เมอร์ฮาบาร์
เอาบะ
ตบมือเลย
อัพเซต
และกูกูซื้อตัวใหม่มาละ
อัพเซตแล้วก็
มาเชลดีทีช
วันเดียว สี่ห้าห้า
สี่ฮ่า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 
หน้าอย่างเอาเนี่ยเราทำให้ปอรู้สึกเสียดายที่ซื้อตัวใหม่มาดิ
สี่ฮ่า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  ดูนี่ตัวมันจะโหดไหม
เอ้ย
โอ้ยโอ้ยโดนโดนโดนพุกอย่าพูดมา
กูอยู่ดีมันมาด้วยเหรอ อุ้ยหล่น
โอ้โอ้โอ้
อ่ากูได้กูแล้วไอ้น้อง
อ้าว
เอา
อ้าวไปแล้วหนึ่ง
นี่ไงต่อยเลย
อ้าว
ต่อยเลย
เหี้ยสี่จักรพรรดิกูไปแล้วอ่ะ
อ้า ยังไอ้หนุ่มยัง
ไปกูได้มาทำมาหากินแล้ว
นี่ไงท่านมากินเหรอ
โอ้ย
โอ้เชี่ย
นี่ไงท่าทำมากิน
อยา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 ไม่
วันนี้ไปนู่น
ปิว
อ้า
อ้าว
ฟุก
ทำมาหากิน
มันหอกหอกหอกมันหอกมันรุนแรงนี่ไงตบเลยตบเลย
นี่ ไม่นะกูโดนมาเชลดีทีฆ่าตาย
กูได้หากินกูแล้วปอนหากินกูขี่
หลวงลำเหรอ
โอ้
เลย
โอ้ยบินบิน
โอ้โอ้
ขี่ ขี่เลย
โอ้ย
ขี่เลย
โอ้ย
โอ้ฮือ
หากินกู
ในกูเราวิกฤตกันอยู่วะตอนนี้
ไอ้เหี้ยปิวอีกแล้ว <laughs> กูปิว <laughs>
ตี
นี่ไงถ้ามากินกูถ้ามากินกูนี่ไง กูไม่รอใช้ท่าอื่นแล้วใช้ท่าอื่นแล้วแพ้นี่ใช้ท่านี้แล้วชนะ
โอ้เฮ้ยเดี๋ยวไอ้มาเชลดีทิส
เฮ้ย
มาเจ้าดิจิต
ตอนนี้โกดีโรเจอร์แล้ว
เอ้ย
โกดีโรเจอร์
เฮ้ยหลบหลบ
นี่ไงโกดีโรเจอร์
โอ้ย
บังอาจหลบอย่างนั้นเหรอ
กูเป็นกังฟู
โอ้ยเหี้ยระเบิดมาไงวะ
เหลือแค่มันแล้วนั่นแหละ
นี่ไง
เอาอะไรก่อน
มันไม่รอดแน่โดนกู
โกดีโรเจอร์
combo โดนกู combo นี่ไง
เออ
ว่ามึงไม่น่าซื้อ
อ้าวมันคิดผิดที่มันซื้อไอ้มาเชลดีทิสนี่วะ
มึงไม่น่าซื้อมันเลย
ไม่
มามานี่
เฮ้ยเอาสักสิบชีวิตดิเล่นสักครึ่งชั่วโมง
เออ <laughs> ใจรอเลย
เล่นน้ำเหี้ยอะไรครึ่งชั่วโมงไอ้สัส
เกมเดียวครึ่งชั่วโมง
ไอ้เหี้ยเกมมันยาอ่อนแบบนี้มันจะเล่นครึ่งชั่วโมงเลยอย่างนั้นนะ
เฮียทองเหลืองอลาม
สับมา
มาแล้วเหลืองเหลืองอลาม
มาแล้ว สมาคมโกเซนจะต้องค้นหาผู้ที่จะได้เป็นที่หนึ่งยังไงแล้วไอ้น้อง
โอเซนไหวเหี้ย
กูก็ไม่รอ
เอ้ยเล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 ย
อ้าว
เออแป๊บนึงเมื่อไหร่มันจะขึ้นได้วะ นี่ไง
เรียบร้อยเออ
ถ้าอย่างไอ้เหี้ยเลย
วันผ่า
เออ
น
เออ
เยี่ยมไปเลย
แล้วก่อนอื่นกูขายไอ้เหี้ยนั่นก่อนนะ แล้วก่อนมาเชลดีทีกูกูกูรอซื้อฟิเมอร์ฮาบาร์กอะ
ไม่เล่นแล้วมาเชล ไม่คุ้มเลย